สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถซิ่งดินด่วน 2021 นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามารีวิวครับ โกเบครับ อันนี้เจ้าของคนของแมคโครครับ ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าที่ผมไปรีวิววันนั้นนะครับ โกเบ60ตัว60ที่ปั้นคนาวันนั้นนะครับ สูสีกันนะครับ อันนี้ก็ดูใหญ่กว่าคันตัว60วันนั้นนะครับ ที่ผมไปรีวิววันนั้น
เอาเมื่อวานเห็นส่งขึ้นสี่คันเนี่ย สามคัน
ดูแมคโครครับ มาใหม่ครับตัวนี้75ครับ โกเบ ใหญ่กว่าที่ผมไปรีวิวตัว60วันนั้นครับ ใหญ่กว่ากัน กำลังจะเอาลงเทรลเลอร์ครับ รอครับรอ เดี๋ยวชมสองฝั่งเลยครับ เลิกงามยามดีครับแต่เช้า เอาทีนี้ก็มาถึงที่นาแล้วครับ มาลองทดสอบแล้ว ว่าจะใช้งานเป็นยังไงครับ ลองตักดินครับ มาวันแรกลงงานนะครับ เป็นไงเจอตัวใหญ่แล้วมาตัวเล็กครับ ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ครับ
ตัวมันเล็กกระดกกูต้องสองตีน
นี่ป๋าบอกอะไรอีกแล้ว ป๋าบอกเทคนิคใหม่แล้ว ว่าจะเต็มไวมันขนาดนั้นหรือเปล่า เจิมเสร็จก็ลุยเลยครับอ้าว ช่วงแรกแหกมานครับ โอ้ โอ้จับเว้ย รอลุ้นรอลุ้น นั่งให้กำลังใจกันแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปเกตทางครับไม่ค่อยมีเวลารีวิวเลย SK 75ครับ สดๆร้อนๆครับ ขับ120มาขับตัว75ครับเจ็ดนี้ วันนี้เอามาลองงานครับลองงาน โอ้โห เป็นยังไง ควันไม่มีครับควันไม่มีเลย เพื่อยังลงรถมาเมื่อเช้าเนี่ยครับ มาลุยงานต่อเลย เพื่อจะลงเทรลเลอร์ครับสดๆร้อนๆ นี่ เอามาชมด้านนี้กัน จะเต็มง่ายเปล่าวะเนี่ย อ้าวรถไถผมฟรีเครื่องไว้ด้วยครับรถไถจอดอยู่นู่นนะครับ เราจะเอาดินอันนี้ไปทำทางก่อน เดี๋ยวไปรอลุ้นในตอนคลิปตอนหน้าครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ